ปัจจุบันเนี่ยมีผู้ป่วยโรคไตเพิ่มมากขึ้น เนื่องจากประเทศเราอะค่ะเริ่มเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ แล้วก็โรค NCD หรือว่าโรคเรื้อรัง เบาหวานความดัน การกินยาแก้ปวด การรักษาด้วยสมุนไพร การทานอาหารเสริมที่ผิดวิธีทำให้ไตเสื่อมมากขึ้น ปัจจุบันนี้มีผู้ป่วยโรคไตประมาณ 8 ล้านคน ที่ต้องรับการฟอกเลือดหรือบำบัดทดแทนไตเนี่ยประมาณเกือบ 200,000 รายต่อปีนะคะ และมีแนวโน้มเพิ่มขึ้น 15% ต่อปีด้วยทำให้อัตราการเจริญเติบโตในเรื่องของโรคไตเนี่ยเพิ่มมากขึ้น ในภาพรวมของ KTMS เช่นกันนะคะ เนื่องจากจำนวนผู้ป่วยที่เพิ่มมากขึ้นเนี่ยทำให้ 9 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยตัวเลขเราเพิ่มสูงขึ้น และมีแนวโน้มจะเพิ่มต่อไปในอนาคตด้วยค่ะ จุดเริ่มต้นของ KTMS จากคำว่า Inspiration from Hope เกิดจากความหวังของผู้ป่วยโรคไตค่ะ ที่เขามีความหวังที่จะใช้ชีวิตอยู่ต่อนะคะ ให้เขาได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข แล้วก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีนะคะ ดิฉันเองก็เลยมีแรงบันดาลใจค่ะ ในการก่อตั้งบริการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมเนี่ยให้เป็นหนึ่งในผู้ให้บริการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมแบบครอบคลุมครบวงจร ด้วยตัวดิฉันเองเนี่ยเป็นพยาบาลไตเทียมผู้เชี่ยวชาญค่ะ ที่มีประสบการณ์ด้านนี้มามากกว่า 15 ปี แล้วเรามีบริษัทเออร์วิงซึ่งเป็นบริษัทย่อยของเราที่ให้บริการติดตั้งระบบผลิตน้ำบริสุทธิ์สำหรับฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมมา 20 ปีนะคะทำให้เรามีความเชี่ยวชาญในการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมนะคะทำให้เกิดแรงบันดาลใจที่จะก่อตั้ง KTMS ขึ้นค่ะ ธุรกิจของเราอะค่ะ บริษัทให้บริการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมแบบครอบคลุมครบวงจรนะคะ ผ่านบริษัทย่อยเรา 3 บริษัท ก็จะมี Irving Corporation มี Medical Vision แล้วก็มี Nephro Vision นะคะ แบ่งการบริการออกเป็น 6 รูปแบบก็คือรูปแบบที่ 1 คือการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมนะคะ ซึ่งเราให้บริการได้ 2 รูปแบบก็คือแบบ outsource หรือแบบหน่วยไตเทียมในโรงพยาบาล แล้วก็แบบคลินิกหรือเรียกว่า stand alone นะคะ ซึ่งเรามีสาขาเนี่ยทั่วประเทศอยู่ 20 สาขานะคะ มีเครื่องไตเทียมอยู่ที่ 254 เครื่อง รูปแบบที่ 2 ก็คือการติดตั้งระบบผลิตน้ำสำหรับฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมค่ะ ซึ่งเราสามารถติดตั้งได้ทั้งแบบระบบน้ำบริสุทธิ์สำหรับฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียม แล้วก็ระบบบำบัดน้ำเสียสำหรับหน่วยไตเทียม รูปแบบที่ 3 ก็คือการผลิตแล้วก็จัดจำหน่ายน้ำยาไตเทียมนะคะ ซึ่งเราก็สามารถจัดจำหน่ายให้ทั้งตัว KTMS แล้วก็ตัวของลูกค้าอื่นด้วย ต่อมาเป็นบริการออกแบบตกแต่งหน่วยไตเทียมค่ะ ซึ่งเราจะออกแบบให้ได้ตามมาตรฐานของสมาคมโรคไตแล้วก็กระทรวงสาธารณสุขด้วยนะคะ ต่อมาเราจัดจำหน่ายอุปกรณ์การแพทย์สำหรับหน่วยไตเทียมโดยเฉพาะค่ะ และรูปแบบที่ 6 ก็จะเป็นการติดตั้งท่อลมในโรงพยาบาล ส่งสิ่งส่งตรวจในโรงพยาบาลค่ะ ก็นี่คือการบริการแบบครอบคลุมครบวงจรของ KTMS ค่ะ สำหรับรายได้ของ KTMS ที่ผ่านมานะคะ เมื่อเทียบกับ 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราโต 30% ในปี 2565 เนี่ยในงวด 9 เดือนเนี่ยเรามีรายได้ 282 ล้าน เมื่อเทียบกับปีที่แล้วนะคะที่มีรายได้ 217 ล้านเนี่ยเราโตขึ้นเกือบ 30% การเติบโตของเราที่เพิ่มขึ้นเนี่ยเกิดจากจำนวนผู้ป่วยที่เพิ่มมากขึ้น ที่มีแนวโน้มสูงขึ้นจากที่สปช.เนี่ยเขาให้นโยบายนะคะที่ว่าผู้ป่วยสามารถฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมได้เลย หลังจากที่ผู้ป่วยต้องได้รับการรักษานะคะทำให้ 9 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยตัวเลขเราเพิ่มสูงขึ้น และมีแนวโน้มจะเพิ่มต่อไปในอนาคตด้วยค่ะ เนื่องจากจำนวนผู้ป่วยที่เพิ่มมากขึ้นเนี่ยทำให้ KTMS มีแนวทางที่จะเพิ่มการให้บริการผู้ป่วยให้ได้เข้าถึงบริการที่เพิ่มมากขึ้นนะคะ การเข้ามาระดมทุนในครั้งนี้นะคะ KTMS มีแผนที่จะลงทุนในส่วนของการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมเนี่ยในภาพรวมคือเราคาดว่าเราจะขยายอยู่ที่ 14 สาขา ซึ่งแบ่งออกเป็นในส่วนของคลินิก 6 สาขา หน่วยไตเทียมในโรงพยาบาลอีก 8 สาขา ซึ่งจะใช้เงินลงทุนอยู่ประมาณ 155 ล้านบาท และอีกส่วนหนึ่งเราจะทำในส่วนของน้ำยาฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียม เนื่องจากการฟอกเลือดเนี่ยก็ต้องใช้น้ำยาไตเทียม ซึ่งบริษัทเราเนี่ยมีการผลิต เราก็เลยคิดว่าจะไปตั้งสาขาที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ ซึ่งเราจะใช้เงินงบลงทุนอยู่ที่ 61 ล้านบาท แล้วก็ตั้งเป็นศูนย์วิศวกรรมด้วยนะคะ แล้วที่เหลือเราก็จะใช้เป็นเงินทุนหมุนเวียนในบริษัท ค่ะ เราเป็นหนึ่งในผู้ให้บริการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมที่ให้บริการได้อย่างครอบคลุมแล้วก็ครบวงจรรายแรกค่ะที่สามารถเข้ามาจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเราเป็นหุ้นที่มีความยั่งยืนในด้านรายได้เป็นอย่างมากเนื่องจากเมื่อผู้ป่วยเป็นโรคไตแล้วต้องเริ่มฟอกเลือดแล้วเนี่ยผู้ป่วยต้องมาฟอกเลือด 2-3 ครั้งต่อสัปดาห์ตลอดชีวิตเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นแนวโน้มการเติบโตของรายได้ของเราอย่างต่อเนื่องแน่นอนแล้วด้วยสังคมในปัจจุบันเราเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุการบริโภคการใช้ชีวิตของเราแล้วก็โรค NCD หรือโรคเรื้อรังทำให้มีแนวโน้มผู้ป่วยที่เพิ่มสูงมากขึ้นนะคะทำให้การเจริญเติบโตในอุตสาหกรรมนี้เนี่ยมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ จากความสำเร็จครั้งนี้ค่ะ KTMS กล้าที่จะพูดได้ว่าเราเป็นหนึ่งในผู้ให้บริการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมรายแรกค่ะที่เข้ามาจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยซึ่งสิ่งนี้สามารถการันตีให้เห็นถึงศักยภาพคุณภาพความสามารถและความมุ่งมั่นของ KTMS นะคะที่เราจะดูแลผู้ป่วยโรคไตให้เขาได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข KTMS พร้อมแล้วที่จะเข้ามาเป็นหนึ่งในสมาชิกของตลาดหลักทรัพย์ MAI เรามั่นใจค่ะว่าหุ้น KTMS เป็นหุ้นที่มีความยั่งยืนคุ้มค่าน่าลงทุนนะคะซึ่งเราเชื่อว่าหลังจากที่ KTMS เข้าตลาดหลักทรัพย์แล้วเนี่ยจะไม่ทำให้นักลงทุนผิดหวังค่ะ